สบายดีสวัสดีพี่น้อง มื้อนี้ก็อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าพี่น้องเอ้ยมานาคือเก่าหั่นแหละฝนตกยิบๆยับๆหั่นนะกับผู้ดีว่ามานากับผู้ดีว่างัวออกลูกพอดีหั่นนะออกหันวังเสาร์หั่นแหละออกวังถึง10โมงกับ11โมงหั่นแหละพี่น้องเอ้ยหันได้ลูกมันหันได้ลูกงัวมันก็ออกไปที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องหลังจากที่งัวออกลูกไปเพิ่งเติบหั่นแหละจนตอนนี้ก็บ่าย 2เนาะบ่าย 3ได้หันน้องมันก็ออกตามมาพี่น้องแต่บ่ได้ถ่ายตอนมันตอนดึงอันนี้กดมันนะพี่น้องแบบมันข่อยหันไปเดี่ยงงัวมันน้ำบ่าวโอริแล้วก็ข่อยก็ผู้ดีข่อยก็กลับมาหั่นน่ะก็เจอผู้ดีงัวหันกำลังสิน้องมันกำลังสิออกกำลังย้อนแต่ค่ะนี่แหละก็ได้บ่ได้ถือกล่องมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งลูกเพิ่นก็เลยดึงเอาแบบนี้น้องมันนี่เด้อพี่น้องน้องสดๆโลดนี่นี่น้องงัวพี่น้องของแสบในตำนานโดดบ่มีหยังแสบไปกว่าน้องงัวอีกแล้วนี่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 พี่น้องว้าแต่เธอน้องงัว <laughs> นี่คือน้องงัวแบบสดๆเลยพี่น้องเอ้ยเนี่ยเรื่องออกมาจากกดมาโดดนี่ผู้ที่บ่ทันได้โต๊ะขี้ดินซะนะนี่กำลังแบบสดๆร้อนๆเลยนี่มันกำลังปลุอยู่ลุงเพิ่นก็ดึงอันนี้กดมันเลยนี่โอ้ยพี่น้องเอ้ยน้องงัวแบบข้อยก็บ่เคยบ่ข้าวและงัวน้องนี่มันเป็นอาหารแสบน้องงัวนี่หายากที่สุดหายากที่สุดแล้วก็แสบอีกหั้นนะข่อยบ่เคยกินข่อยเคยกินเทื่อนึงปูเพิ่นไปซื้อมาแล้วเขาขางัวแล้วมันเขาขางัวม่านหั้นนะมันก็มีหนองมันอยู่ในหันมากินมื้อนะก็แซ่บก็เลยติดใจเลยหั้นนะพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ข่อยก็สิเอาไปต้มสิไปเอาใบส้มเสียวมาต้มใส่หัวแก่ข้าวแก่ให้มันสมอุ้ยหวยน้อยนึงหั้นนะแล้วก็สิมาต้มหนองงัวนี่นี่ก็คืออาหารแลงพี่น้องเอ้ยอาหารแลงของข่อยก็คือหนองงัวมื้อนี้ค่ะก็โอ้เป็นแบบนี้เนาะหนองงัวก็หลายนะตาข้อยก็บ่เคยเห็นถ้าน้องงัวนี่ถ้าหาเอาบ่ทันนี่พี่น้องเฮาต้องเฝ้าเวลาลูกมันออกแล้วมันเฮาต้องเฝ้าเพราะว่ามันน้องคันคนเขาเอิ้นว่าสายแฮมันหั้นนะงัวเขาเอิ้นว่าน้องงัวน้องอีสานกินไหลหั้นนะเพราะว่าถ้าเฮาบ่เฝ้านี่งัวนี่มันสิกินเบิดนี่เฮาก็เฝ้าเอาก็ถือว่าไหลแบบสวยงามแบบบ่ต้องตกขี้ดินเลยแบบสวยงามอดีอลอพี่น้องเอ้ยนี่แล้วข่อยสิไปเอาใบส้มเสียวกับพี่น้องมาต้มใส่ไปกันเด้อเนาะเดี๋ยวสิพาเบิ่งดูมันพี่น้องนี่อายมันตัวนี้หันน้องมันหันเฮาเอาไปกินนี่อายมันเฮาบ่เอาไปกินนะมันหวงลูกแห้งนี่แต่ยาโลนี่ลูกมันพี่น้องมันหวงหลายเฮาเข้าใกล้บ่ได้อายมันนี่น้อยๆนึง งัวมันหวงลูก งัวมันหวงลูกมันเข้าไปบ่ได้ งัวให้เบิ่งมันหวงลูกแล้วมันยำ เด้เขาแค่ไหนก็สุกแล้วเนาะ เฮาต้อง ผู้ใดคุ้นเคยกับงัวคือลุงบอยล่อหน้าเดี่ยงไก่หัน เขาจับมันอย่างสบายเลยพี่น้องบ่มันบ่ซนบ่อีหยังอีก มาพวงคอยย่างเข้าไปหะ มันโหลดใช่โหลด <laughs> มื้อนี้ก็ดีใจร้ายเลยกินอาหารแสบพี่น้องเอ้ยน้องงัว อาหารแสบที่สุด แล้วก็หายากที่สุดอีก ถ้างัวบ่ออกลูกแล้วก็แต่ถ้าบ่ของออกก็บ่ได้กิน ปีหนึ่งมันสิออกลูกเทื่อนึงเนาะปอง ปีหนึ่งจังมีเทื่อนึงน้องงัวเนี่ย เพลงที่ผมแต่งนานแล้วจะคงจะได้ฟัง นี่หอยกกสมเสียแล้วพี่น้อง ตกแล้ว ถ้าต้องพาเขาไปเอาโอ้เขานี่ก็งามแต่เพียงโอ้จนสิลุกพอเขาก็ได้ เขาปะแตมหมุน
มันล่มเนาะ
เอาหลายๆเต๋อไปจังสมไอ้หวย ลม ยางมามึงหนึ่งลมจนสิลมหัวฟุบหัวผากไปเบิดละ นี่ใบชมเสียวไป ข้างลมแถง แต่สิเกี่ยวหลายที่มาเกี่ยวนะ นี่เลยใบชมเสียวมาเป็นทีเรียบร้อยแล้วพี่น้องเดี๋ยวเราจะเอาไปต้ม ใส่หนองงัวพี่น้องเดี๋ยวรอเบิ่งกันเลยเนาะว่าต้มหนองงัว แบบใดนะ โอเคพี่น้องเอ้ยไปเก็บใบสมเสียวมาแล้วนี่เดี๋ยวเขาจะใส่น้ำมันก็ใส่เกลือเป็นนัวใส่ใบสมเสียวพี่น้อง แล้วก็จะเอาลงไปต้มนี่ บอ แบบนี้แหละ ถ้าบ่ใส่ใบสมเสียวบ่หลายอีกพี่น้องต้องแนวมันก็คือใบสมเสียวนี่โดด บ่ยากพอใบส้มเสียวกะปลูกไว้เต็มบ่ปลูกแล้วมันเกิดเองอยู่กับข้างเฮือนนี่เนี่ยสั่งก็เปลี่ยนตัวนี้ต้องถือก็ลงแล้วพอต้องมันบ่แม่นน้องงัวใหญ่นี่น้ำเฮาตักมาใหม่ๆพอบ่
ใส่จักหน่อย โอเค
นี่เดี๋ยวเฮาสิใส่เกลือเป็นนัวบัดนี้อ้าวกินหลายพอแล้วนี่
ตักน้ำลงใส่อีกบ่ ว่าน้ำมันบ่ท่วม
ข้างนี้ต้องบ่ม้วนเด้โอเคนี่พอดียางงามโลดนี่ก็โอเคพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวรอให้แต่มันสุกบัดนี้ข้างความก็อายทวนๆโลดต้มน้องงัวพี่น้องเอ้ยของแซ่บก็โอเคพี่น้องโอเคเดี๋ยวรอตอนมันสุกเลยเนาะโอเคก็โอเคพี่น้องเอ้ยมันฟดแล้วนี่เดี๋ยวสิปาดนะพี่น้องเพราะมันเป็นก้อนเฮาสิปาดแบบนี่เด้มันเป็นก้อนบัดนี้เฮาสิปาดให้มันแตกโอ้ยหม้อก็ได้เพราะว่ามันเป็นก้อนพี่น้องเฮาปาดน้ำนัวมันออกโอ้ยมีดก็เอ้ยนี่แตกแล้วคันคอมนี่คือกินบ่ได้กินเด้อได้นี่พี่น้องเอ้ยข้างในมันยังเป็นอันนั้นอยู่อ้าวจองกระรูดไปนับบัดนี้คอมบ่ได้กินแล้วเนี่ยมีดมันเข่าโพดพี่น้องเอ้ย นี่ ปาดเครื่องมันนี่แต่ว่า มีดบกเขา เดี๋ยวโอเคพี่น้องเอ้ยมันสุกแล้วสิปรุงไปก่อน หัวบ่ได้กินบ่จังเนาะ ไฟดวงมือแล้วนี่ อื้อคือ หมักกระซานกระเซินมันก็อยู่ในแดดนี่พี่ นี่ก็คือหนองงัวพี่น้องเอ้ยจะมีสารเบิ้ง
ล่างมือปาด
ซีมในเบิ้งน้อยหนึ่ง ให้ซีมได้บ่
กระซีมตี
โอ๊กแสบแท้สมน้อยหนึ่งนัวๆ เดี๋ยวสิตักเมื่อซื้อปูซื้อยากิน <laughs> ซื้อปูซื้อยา
สู
ตัก้เมื่อซื้อปูซื้อยากินแต่กับตัวเองนะเนี่ยเพราะว่าสิกินอยู่บ้านนะกัน ลุงเพิ่นก็จะแบ่งเอาเด้ ก็สิได้เอาเมื่ออะไรมันสุกแล้วพี่น้องเอ้ยก็แสบเลือหาย แต่บ่ได้ทายให้กินดอกพี่น้องเอ้ยบ่ได้ทายให้เบิ่งตอนกินหั้นนะทายให้เบิ่งแต่ตอนต้มกับตอนอันนี้แหละก็โอเคพี่น้องเอ้ย ก็โอเคโอเค
อ่อนเขาด้วย
คลิปนี้ก็เพียงเท่านี้แหละพี่น้องเอ้ยกินของแสบน้องงัว จะได้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้เด้อพี่น้องสบายดีบ๊ายบาย